หุ้นงบดีน่าลงทุนไตรมาส 1 ปี 2564 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มือใหม่รวยหุ้นกับ Duang Money นะคะ สำหรับคลิปนี้ดวงก็จะมาสรุปงบกำไรสุทธิคร่าวๆของ 10 บริษัทจดทะเบียนที่น่าลงทุนมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตว่าเวลาเราดูงบแค่ตัวเลข เราอาจจะรู้แค่ว่าบริษัทมีกำไร แต่เราไม่รู้ถึงสาเหตุ หรือที่มาของกำไรนั้นๆ ว่ามันมาจากอะไร ถ้าเกิดกำไรนั้นมาจากกำไรพิเศษ หรือมีการขายสินทรัพย์ หรือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ที่ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินกิจการ อาจทำให้เราเผลอไปซื้อหุ้นและขาดทุนหนักได้นะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะลงทุนต้องศึกษาจากข้อมูลของบริษัทให้ลึกๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนอย่างมั่นใจ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมงบกำไรสุทธิบริษัทแรกกันเลยค่ะ บริษัทเอเชียพรีซิชั่นจำกัดมหาชน ผลประกอบการไตรมาส 1 มีกำไรจากการดำเนินการ 105 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 537% และมีผลกำไรสุทธิ 80 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 229% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปี 2563 สาเหตุเนื่องจากธุรกิจผลิตชิ้นส่วนออโต้รายรับเพิ่มขึ้น 10% และการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ทำให้กำไรดำเนินการเพิ่มขึ้นจาก 29 ล้านบาท เป็น 46 ล้านบาท ธุรกิจวิศวกรรมและก่อสร้าง EPC รายรับรวมใกล้เคียงเดิม โดยมีงานที่มีกำไรขั้นต้นสูงในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้กำไรดำเนินการเพิ่มขึ้นจากขาดทุน 47 ล้านบาท เป็นกำไร 52 ล้านบาท ธุรกิจจำหน่ายน้ำดิบ ปริมาณการขายน้ำที่เพิ่มขึ้น 260% ทำให้กำไรดำเนินการเพิ่มขึ้นจากขาดทุน 2 ล้านบาท เป็นกำไร 13 ล้านบาท ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.1216 บาทต่อหุ้น บริษัทบางกอกเชนฮอสปิทอลจำกัดมหาชน ในไตรมาส 1 ปี 64 บริษัทมีรายได้รวมจำนวน 2,383.36 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 1 ปี 63 จำนวน 186.79 ล้านบาท และเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.50 ขณะเดียวกันบริษัทยังคงดำเนินนโยบายบริหารจัดการต้นทุนและค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยบริษัทมีกำไรขั้นต้นจำนวน 697.53 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 34.59 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.22 กำไรก่อนต้นทุนทางการเงิน ภาษีค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่ายจำนวน 690.24 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 125.38 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 22.20 และกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทจำนวน 323.77 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 64.63 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.94 สาเหตุเนื่องจากรายได้ผู้ป่วยทั่วไปสำหรับไตรมาส 1 ปี 64 จำนวน 1,517.16 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน จำนวน 131.17 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.46 ซึ่งการเพิ่มขึ้นของรายได้ผู้ป่วยทั่วไปเกิดจากสถานการณ์ระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด -19 ส่งผลให้มีผู้เข้ารับบริการทางการแพทย์ที่เกี่ยวเนื่องกับโรคโควิด -19 เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบริการตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 และการให้บริการกักกันทางเลือก ASQ ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.13 บาทต่อหุ้น บริษัทไทยวา จำกัด มหาชน มีผลการดำเนินงานไตรมาส 1 ปี 64 จำนวน 128 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 46 ล้านบาท หรือร้อยละ 56 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุที่มีกำไรเพิ่มขึ้น เนื่องจากในช่วงไตรมาส 1 ปี 64 ยอดขายจากธุรกิจแป้งมันสำปะหลังมีจำนวนเท่ากับ 969 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 46 จากปีก่อน และยอดขายจากธุรกิจแป้งมันสำปะหลังมูลค่าเพิ่ม HVA มีจำนวนเท่ากับ 732 ล้านบาท หรือร้อยละ 34 โดยยอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากปริมาณการส่งออกแป้งมันสำปะหลังฟื้นตัวอย่างชัดเจน ราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากความต้องการใช้แป้งของตลาดชั้นนำอย่างจีน ประกอบกับราคาแป้งข้าวโพดที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ลูกค้าบางรายเปลี่ยนมาใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นสินค้าทดแทน และรายได้จากธุรกิจอาหารยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นและเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยในไตรมาส 1 ปี 64 มียอดขายรวมจากธุรกิจอาหารจำนวน 437 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 15 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ทำให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.15 บาทต่อหุ้น บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน ในไตรมาส 1 ปี 2564 บริษัทมีกำไรสุทธิจำนวน 1,480 ล้านบาท โดยมีกำไรสุทธิที่เป็นของบริษัทใหญ่ 1,164 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน 789 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 114.14 จากกำไรสุทธิจำนวน 691 ล้านบาท ในไตรมาส 1 ปี 63 โดยมีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่ 403 ล้านบาท โดยกำไรในไตรมาส 1 ปี 64 จำนวน 1,480 ล้านบาท ประกอบด้วยกำไรจากการดำเนินธุรกิจจำนวน 1,437 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 85.98 จากจำนวน 773 ล้านบาทในงวดเดียวกันของปีที่ผ่านมา กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนสุทธิจำนวน 141 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้จำนวน 98 ล้านบาท ทำให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.061 บาทต่อหุ้น บริษัทน้ำมันพืชไทย จำกัด มหาชน ในไตรมาส 1 ปี 2564 บริษัทมีกำไรสุทธิ 882 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 388 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 78.54 จาก 494 ล้านบาท เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี 2563 สาเหตุหลักเนื่องจากรายได้จากการขายสินค้ากากถั่วเหลืองและวัตถุดิบอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปี 63 โดยมีสาเหตุหลักมาจากราคาขายที่ปรับเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับราคากากถั่วเหลืองในประเทศและตลาดโลกที่ปรับสูงขึ้น ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2563 และรายได้จากการขายสินค้าน้ำมันถั่วเหลืองบริสุทธิ์ จากราคาขายที่ปรับเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับราคาน้ำมันพืชทุกชนิดในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 1.09 บาทต่อหุ้น บริษัท MDX จำกัดมหาชน ในไตรมาส 1 ปี 2564 บริษัทมีกำไรสุทธิ 75.65 ล้านบาท เทียบกับผลขาดทุนจำนวน 7.81 ล้านบาท ในไตรมาส 1 ของปีที่ผ่านมา สาเหตุเนื่องจากตัวเลขที่สูงขึ้นของผลกำไรจากธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2563 ที่ผลประกอบการของธุรกิจไฟฟ้าต่ำกว่าปกติ จากสภาวะแห้งแล้งที่กระทบต่อโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำเทิน หินบูน และจากเหตุขัดข้องของเครื่องจักรของโครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบางบ่อ นอกจากนั้นในไตรมาส 1 ปี 64 ค่าใช้จ่ายในการบริหารยังลดลงจากปีที่ผ่านมา อันเนื่องมาจากการเกษียณอายุของพนักงานอีกด้วย ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.184 บาทต่อหุ้น บริษัท เอ็กโซติก ฟู้ด จำกัด มหาชน ในไตรมาส 1 ปี 2564 บริษัทมีกำไรสุทธิเท่ากับ 104.85 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 121.62 จากงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไรสุทธิเท่ากับ 47.31 ล้านบาท สาเหตุเนื่องมาจากบริษัทมีรายได้จากการขายสินค้าสำหรับไตรมาส 1 ปี 2564 จำนวน 351.54 ล้านบาท เพิ่มจากงวดเดียวกันของปีก่อน 79.08 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 29.02 เนื่องจากการเพิ่มของปริมาณการขายสินค้าในกลุ่มซอสปรุงรสและน้ำจิ้มต่างๆในทวีปยุโรป ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 0.25 บาทต่อหุ้น บริษัทกรุงเทพประกันภัย จำกัด มหาชน ในไตรมาส 1 ปี 2564 บริษัทมีกำไรสุทธิ 816.1 ล้านบาท เปรียบเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไรจำนวน 668.8 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน 147.3 ล้านบาท คิดเป็นอัตราร้อยละ 22 สาเหตุของการเพิ่มขึ้น เกิดจากกำไรจากการรับประกันภัยสุทธิจำนวน 442.6 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไร 328.5 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน 114.1 ล้านบาท คิดเป็นอัตราร้อยละ 34.7 สาเหตุหลักมาจากค่าสินไหมทดแทนสุทธิ 1,997.4 ล้านบาท เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีจำนวน 2,150.1 ล้านบาท ลดลงจำนวน 152.7 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มขึ้น จากงวดเดียวกันของปีก่อนจำนวน 47.5 ล้านบาท ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 7.67 บาทต่อหุ้น บริษัท ราชกรุ๊ป จำกัด มหาชน ในไตรมาส 1 ปี 2564 มีกำไรสุทธิ 2,087.86 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน จำนวน 727.04 ล้านบาท สาเหตุหลักเนื่องจากผลกระทบจาก FX ซึ่งทำให้กำไรเพิ่มขึ้นจำนวน 890.69 ล้านบาท ทั้งนี้หากไม่รวมผลกระทบจาก FX ผลการดำเนินงานของบริษัทและบริษัทย่อย สำหรับไตรมาส 1 ปี 2564 มีกำไรจำนวน 1,820.20 ล้านบาท ลดลงจากงวดเดียวกันของปีก่อน จำนวน 163.65 ล้านบาท สาเหตุหลักเนื่องจาก RG และ HPC มีการซ่อมบำรุงรักษาตามแผน ขณะที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำมีผลการดำเนินงานเพิ่มขึ้น จากการเดินเครื่องมากกว่างวดเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 1.44 บาทต่อหุ้น บริษัท มูราโมโต้ อิเล็กตรอน ประเทศไทย จำกัด มหาชน สำหรับไตรมาส 2 สิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2564 บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิ 145.31 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 17.48 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 13.68 จากระยะเวลาเดียวกันของปีก่อน สาเหตุเนื่องจากบริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้จากการขายสินค้าในไตรมาส 2 จำนวน 4,500.64 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1,758.13 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 64.11 จากระยะเวลาเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นของธุรกิจเครื่องพิมพ์และธุรกิจยานยนต์ ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 6.95 บาทต่อหุ้น เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเพียงการสรุปงบกำไรสุทธิคร่าวๆนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะลงทุนกับหุ้นตัวไหน ให้เข้าไปอ่านงบการเงินล่าสุดของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนอย่างมั่นใจ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับการอัปเดตคลิปใหม่ถัดๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ